สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ขออนุญาตมาแบ่งปันสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามที่มีรอบเก็บตกนะครับ ผมเพิ่มเติมอีก หนึ่งแสน กว่าสิทธิ์ครับ รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าไม่กี่วันนะ ก็คือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สำหรับกลุ่มเก่าที่ท่านใช้สิทธิ์นะครับ หรือมีสิทธิ์ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสสามมานะครับนะ ก็จะได้รับเงินเพิ่มรอบที่สามนะครับผมอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ทีนี้ไม่พอแค่นั้นนะครับ เปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามเพิ่มอีก หนึ่งแสน สิทธิ์ เป็นสิทธิ์ตกค้างจากคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เริ่ม หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าสี่ เป็นต้นไป พร้อมกับนะครับในส่วนของการเพิ่มเงินนะสำหรับกลุ่มเก่านะที่ได้รับรอบที่หนึ่งและก็รอบที่สองมาแล้วนะครับนะเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นทั้งกลุ่มใหม่ที่จะเปิดเพิ่มนะในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน แล้วก็กลุ่มเก่าที่ได้รับมาแล้วรอบหนึ่งรอบสองก็จะได้รับนะครับเพิ่มเติมรวมแล้วนะครับผมเป็นเงินมูลค่าโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับในบรรดาโครงการนะครับเยียวยาจากรัฐบาลนะที่ที่คลอดออกมานะครับตั้งแต่โควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นโครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการเราชนะ โครงการเราเที่ยวด้วยกัน โครงการมสามสามเรารักกัน โครงการเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ล้วนได้รับความสนใจจากประชาชนนะครับ แต่มีหนึ่งโครงการที่สามารถเรียกได้ว่าได้รับความสนใจอย่างล้นหลามเป็นอันดับหนึ่ง นั่นคือโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับนะ ซึ่งมีคนลงทะเบียนมากกว่า ยี่สิบแปด ล้านคนนะครับ ซึ่งก็ปิดจ็อบไปแล้ว และในตอนนี้นะครับก็ไม่สามารถลงทะเบียนได้แล้ว เพราะว่าโควต้าเต็มถูกป่ะนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม กรุงเทพธุรกิจรายงานว่านายพรชัยจีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับมีคนลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสามเต็มจำนวนก็คือ ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์ ต่อมาครับทางกระทรวงการคลังจึงมีการประมวลผลหลังบ้านนะครับ ซึ่งก็เอาข้อมูลนะที่มีการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ พบว่านะครับมีคนลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สิทธิ์ อ่า นี่ก็เป็นข้อมูลที่เขาเรียกว่าอยู่หลังบ้านนะครับ ซึ่งจะต้องทำอย่างไรต่อล่ะนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็บอกว่า จะมีการนำสิทธิ์ที่เหลือมาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนอีกครั้งในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าสี่ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ของทุกวัน จนกว่านะครับจะครบโควต้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สิทธิ์ตัวนี้นะครับผมอ่านี่ก็เป็นข้อมูลที่มาอัปเดตให้กับทุกท่านนะครับที่ต้องบอกว่ายังไม่ได้รับในเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยนะครับผมนะก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับไปดูวิธีการลงทะเบียนสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะให้พวกเรานะครับผมได้เขาเรียกว่ารู้และเป็นแนวทางสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับถ้าเราเข้ามาที่เว็บไซต์ของโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เนี่ยนะครับผมเวลาเราเลื่อนมานะจากข้างบนเนี่ยนะครับก็คืออยู่หน้าหลักถูกไหมครับเลื่อนมาเลื่อนมานะครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะหลายท่านบอกว่าเอ๊ะสรุปว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยเงินมันเข้าจริงไหมอ่ะตรงนี้นะครับเว็บไซต์ของโครงการคนละครึ่งเขาระบุชัดเจนนะครับระยะเวลาการเข้าร่วม และใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับผมก็ตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายนหกสี่อันนี้คือเปิดลงทะเบียนนะครับร้านค้าวันที่ยี่สิบแปดหมดเขตการเปลี่ยนแปลงโครงการเนี่ยนี่คือเป็นช่วงของโครงการ เสร็จแล้วเนี่ยวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยนะครับก็เริ่มใช้วงเงินสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามเป็นต้นมาถูกไหมฮะ ก็ไล่มาเรื่อยๆเสร็จแล้วเนี่ยนะครับสังเกตว่ามันจะมีวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ เพิ่มเติมวงเงินสนับสนุนรัฐร่วมจ่ายนะครับสูงสุด สี่พันห้าร้อย บาทต่อคนนี่นะฮะเป็นวันที่ระบุชัดเจนนะสำหรับหลายท่านที่พิมพ์มาสอบถามว่าเอ๊ะพี่มันจ่ายจริงไหมมันเข้าจริงหรือในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสสามรอบที่สาม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้เข้าจริงนะครับผมนะอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แจ้งให้กับท่านได้รับทราบนะครับเอาละทีนี้เรามาดูวิธีการลงทะเบียนกันนิดนึงสำหรับในส่วนของประชาชนที่ต้องการลงทะเบียนครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าสิทธิ์นะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเตรียมพร้อมเลยเหลือไม่กี่วันนะครับเราดูในเรื่องของคุณสมบัติประกอบนิดนึงนะครับเงื่อนไขการลงทะเบียนสำหรับประชาชน หนึ่ง นะครับต้องบอกว่ามีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ สอง นะอายุตั้งแต่สิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะครับผมใครที่ครบรอบสิบแปดปีบริบูรณ์ณวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะท่านจัดไปเลยนะท่านมีสิทธินะนะครับข้อที่สามไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอ่ะอันนี้แยกกันชัดเจนเนื่องจากผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ท่านได้รับนะครับนะสิทธิ์ของโครงการเพิ่มกำลังซื้อซึ่งอันนั้นเนี่ยนะครับผมนะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยท่านก็ได้รับนะครับจากเดิมโครงการเพิ่มกำลังซื้อได้รับนะครับผมนะสองร้อยบาทบวกเพิ่มให้อีกสามร้อยบาทเพราะฉะนั้น โครงการเพิ่มกำลังซื้อนะก็เป็นห้าร้อยบาทนะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันกลุ่มเปราะบางที่ท่านเนี่ยไม่มีโทรศัพท์ถูกไหมท่านก็ได้ผ่านในเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนเช่นเดิมครับสองร้อยบาทเพิ่มอีกสามร้อยบาทรวมแล้วเป็นห้าร้อยบาทตามลำดับเช่นเดียวกันนะครับข้อที่สี่สุดท้ายจำนวนที่ว่าเนี่ยนะครับผมนะซึ่งเดิมทีเนี่ยนะครับก็ยี่สิบแปดล้านคนแต่หลังบ้านนะครับที่เราแบ่งปันตะกี้นี้จากการลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยนะครับผมพบว่ายังดูพบว่ายังมีคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สิทธิ์นะครับสิทธิ์เหล่านี้แหละนะครับผมก็จะมาดำเนินการเปิดให้เพิ่มเติมนะครับผมนะในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าสี่เริ่มเวลาหกโมงเช้านะครับอ่ะวิธีการลงทะเบียนเป็นอย่างไรมาดูกันนิดนึงนะครับ ขออนุญาตแบ่งปันอย่างนี้นะครับในส่วนของวิธีการลงทะเบียนเนี่ยนะครับโดยภาพรวมใหญ่ๆนะครับท่านจะต้องนะครับรู้กระบวนการก่อนนะครับว่ากระบวนการเป็นอย่างไร ในส่วนของกระบวนการเนี่ยนะครับก็มีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับของ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับกับแบนเนอร์โครงการนะครับนะบนแอปพลิเคชันเป๋าตังอันเนี้ยช่องทางไหนก็ได้ หลายท่านอาจจะมีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วท่านก็สามารถที่จะเข้าตรงนั้นเพื่อสมัครสิทธิ์ในเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะครับผมเฟสสามตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับนะเป็นรอบเก็บตกนะนะครับเสร็จแล้วเมื่อท่านลงผ่านนะครับสมมุติว่าเราลงผ่านที่เว็บไซต์ซึ่งเดี๋ยวไปแบ่งปันว่ามันมีหน้าตาแบบไหนนะ ก็รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันหลังจากการลงทะเบียนนะครับบางท่านก็ได้รับภายในหนึ่งวันสองวันนะครับเต็มที่ประมาณสามวันนะฮะในเรื่องของ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่กรณีที่เราไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังเราจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังเราจะต้องผูกบัญชี จี วอลเล็ต นะครับเพื่อรับสิทธิ์โครงการนี่คือเป็นลำดับขั้นตอนเสร็จแล้วก็เริ่มใช้งานสิทธิ์ได้นะครับตามที่ท่านดำเนินการเสร็จและสมบูรณ์สมมุติเราเนี่ยดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับในวันที่สองพฤศจิกายนท่านก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้เลยแต่แน่นอนว่าการที่จะเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยนะครับหรือโครงการคนละครึ่งแต่ละเฟสก็แล้วแต่นะครับเหมือนกันคือเราต้องดำเนินการอะไรครับเติมเงินเข้าไป จี วอลเล็ต ของเราเสียก่อนนะครับผมถึงจะดำเนินการใช้สิทธิ์นะครับผมที่ร้านค้าเข้าร่วมโครงการที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินนั่นเองนะครับอ่าเวลาในการใช้จ่ายก็เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเวลา ยี่สิบ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ในของแต่ละวันนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นภาพรวมใหญ่ๆนะครับทีนี้พูดถึงการลงทะเบียนอ่ะมาดูกันนิดนึงมาดูกันนิดนึงว่ามีกระบวนการวิธีการลงทะเบียนอย่างไรนะครับ มีอยู่ด้วยกันห้าขั้นตอนครับท่านก็คือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับในเรื่องของอะไรครับการสมัครสำหรับประชาชนนะปุ่มสีแดงนะครับก็เดี๋ยวขึ้นให้ท่านดูนะนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาสู่กระบวนการนะครับขั้นตอนที่เรียกว่ายอมรับเงื่อนไขของโครงการ ท่านก็อ่านรายละเอียดนะครับว่ามันมีรายละเอียดแบบไหนอย่างไรนะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนไปข้างล่างก็จะมีให้ท่านติ๊กถูกยินยอมยอมรับเงื่อนไขเนี่ยเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ มาสู่ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือในเรื่องของการกรอกข้อมูลส่วนตัวซึ่งก็มีกรอกรายละเอียดนะไม่ว่าจะเป็นการเลือกคำนำหน้านะครับพิมพ์ชื่อจริงของท่านถูกไหมครับนะแล้วก็ชื่อกลางไม่มีไม่ต้องใส่แล้วก็นามสกุลจริงนะครับเสร็จแล้วก็จะมีในการกรอกนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมสิบสามหลักเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมก็ใส่ให้ถูกต้อง วันเดือนปีเกิดเลือกก่อนนะครับว่ามีประมาณไหนอย่างไรตามบัตรประชาชนเสร็จแล้วก็เลือกนะนะครับตามด้วยในเรื่องของการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้สำคัญเบอร์โทรเนี่ยเพื่อเขาจะส่งในเรื่องของรหัส โอ ที พี ในเรื่องของการยืนยันนะครับการลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็จะมีข้อมูลรายได้นะท่านก็ลองดูประกอบนะครับในส่วนของกระบวนการนะครับแล้วสุดท้ายนะครับก็จะเป็นประเภทของรายได้ก็กรอกรายละเอียดไปนะครับนะเดี๋ยวมีข้อมูลขึ้นให้ท่านดูนะครับเมื่อท่านทำงานกรอกเสร็จแล้วตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็กดลงทะเบียน เขาก็ขึ้นหน้าจอตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะตั้งแต่ในส่วนของข้อมูลว่ามีชื่อประมาณไหนข้อมูลในเรื่องของรหัสบัตรประจำตัวประชาชนหลังบัตรวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์ข้อมูลรายได้ประเภทรายได้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยถ้าท่านนะครับตรวจสอบว่ามันถูกต้องท่านก็กดตกลง เมื่อท่านกดตกลงปุ๊บมันก็จะมี pop up นะครับสี่เหลี่ยมเล็กๆขึ้นมาให้ท่านเอาเลขรหัส โอ ที พี นะที่มันเด้งไปอัตโนมัติตามเบอร์โทรที่ท่านลงเนี่ยนะฮะมาทำการกรอกใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมเมื่อดำเนินการกรอกรหัสเลข โอ ที พี เสร็จสับเรียบร้อยก็จะเด้งข้อมูลไปขั้นตอนที่เรียกว่าลงทะเบียนสำเร็จในขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนสุดท้ายก็ขึ้นนะครับปรากฏว่าระบบได้รับข้อมูลนะการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็แสดงว่าท่านเนี่ยดำเนินการลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยนะครับผมก็รอรับ เอส เอ็ม เอส การยืนยันการลงทะเบียนสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับผมภายในระยะเวลา สาม วันนะครับอ่ะประมาณนี้ในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับก็อย่าลืมนะครับในเรื่องของสิทธิ์ดังกล่าวเดี๋ยวอย่างไรนะครับติดตามความคืบหน้าให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็เป็นรอบเก็บตกแล้วกันนะครับสำหรับบุคคลที่ ต้องการใช้สิทธิ์บุคคลที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลย แล้วก็อยากจะใช้สิทธิ์ในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสสามครับจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สิทธิ์วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เวลา หกโมงเช้าถึงเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ของทุกวันจนกว่าโควต้าจะเต็มนะครับ เอามาเล่าและแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับ ช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ